ไปมา looking here here เนี่ยแพ็คเนี่ย สวยงามมากเลยอ่ะพี่พลอยไม่เคยมาเลย FC เพิ่งมาครั้งนี้แหละ พิพิธภัณฑ์ปลา <laughs> พี่พลอยกับป้าเข้าฟรี <laughs> ไม่เสียตังค์ สวยงามมากเลยเดี๋ยว go here go back สวยงามมากเลยอ่ะ สวยงามมากเลยอ่ะ ไปต่อ ไปนี่ พี่พลอยเอาให้ดูนะคะ สวยงามมากๆปลาไทเกอร์ ปลาแซลมอน พี่ปลาแซลมอน ปลาแซลมอนปลาแซลมอนนะคะอันนี้ปลาแซลมอนนะคะ ปลาหมออันนี้ปลาหมอปลาเงินปลาทองปลาหมอ นี่ปลาอะไรปลาหมอนกแก้ว ปลาออสการ์ไหนปลาออสการ์อยู่ตรงไหนนู่นสีเหลืองๆปลาออสการ์ ปลากลับหัวอยู่ตรงไหนอ่ะนู้นอยู่ข้างใน ปลากลับหัวเขาบอกปลากลับหัว ปลาอินทรีเดต ปลาอินทรีเดต อุ้ย ตัวใหญ่เลยอ่ะ ปลากดทองคำ ปลาหมอฟอนโตซ่า อุ้ย สวยงามมากเลยอ่ะฟอนโตซ่าปลาหมอฟอนโตซ่า อุ้ยสวยงามมากเลย FC ปลาโลซิบ้า ปลาเทวดา สวยงาม อุ้ยนี่ปลาอะไรเต่าบินนี่เต่าบินเต่าบินเต่าบิน สวยจ้ะสวยค่ะเต่าบินสวยค่ะเต่าบินสวยค่ะ อยากถ่ายรูปกับเต่าบินจัง ป้าถ่ายอยู่เลยเต่าบินป้าเต่าบินค่ะ FC สวยงามมากสวยงามมาก ชอบจังเลยอ่ะโอ้ยนะคะพี่พลอยไม่เคยคิดว่าจะได้มานะคะเล่าให้ป๊าฟังมีแต่ว่าดู Google ดูวิดีโอเฉยๆนะคะพี่พลอยไม่เคยเข้ามานะคะมีป๊าบอกว่าฉันอยากไปดูฉันอยากไปดูก็คือโอเคเลยนะคะป๊ามาป๊าชอบมากปีนี้เข้าไปดูเลยค่ะน้ำเยอะมาก เยอะมากเลยปลาเยอะมาก ค่ะแค่นี้ก่อนนะคะ FC นะคะพี่บ๊ายบายค่ะ